สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล one two three นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่งปีฉลูนะครับ ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ <coughs> จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าเป็นวันอุบาท นะ แล้วก็ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะครับ ประจำในวันนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้ เดี๋ยวก็ขอแสดงความดีใจนะ กับคนที่มีโชคลาภนะครับ ถูกลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีชาวลัคนาราศีกรกฎใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ มีกรกฎ มีพิจิก มีมังกร นะ ตัวเลขเป๊ะๆเลยนะครับ และเลขที่อาจารย์คำนวณคุณเห็นไหม <coughs> ที่อาจารย์วงไว้อะนะ มันที่วงไว้เนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ และที่วงไว้เนี่ย ตรงกันข้ามตัวเลขมันเล็งกัน มันจะมีเลขเจ็ดกับเลขสามเล็งกันอยู่ เพราะฉะนั้นนั่นแหละ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้วยนะครับ อาจารย์ก็เลยจับคู่ให้ไปอยู่ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ เพราะฉะนั้นคุณไปฟังได้เลยในคลิป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป๊ะๆ เขาเรียกว่าทั้งบนมหาสมุทรและใต้มหาสมุทร <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไม่รู้กัน โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนเลยนะ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสิบห้าค่ำนะครับความฝันในขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงในสิบวันข้างหน้านับตั้งแต่วันที่ฝัน นะในดวงชะตานะครับ โอเคอันนี้มาถึง นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันเสาร์นะ ไม่ดีนะครับจะเกิดความเศร้า สระหัวใหม่ในวันเสาร์ดีนะครับตัดผมมาในวันเสาร์ดี ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์ สัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นช่วงเทศกาลปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับเอ่อโปรโมชั่น นะเสริมดวงสุขภาพที่ดีทุกวันนะครับน้ำเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลิง นะเพราะฉะนั้นคุณก็ดูตามข้อมูลบนหน้าจอด้วยนะเอ่อช่วงโปรโมชั่น นะครับในช่วงนี้จนถึงปีใหม่ นะถ้าคุณซื้อหนึ่งลังนะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะถ้าคุณซื้อสองลังขึ้นไป นะครับก็ฟรีค่าจัดส่งด้วยเช่นกันแล้วก็จะลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับเออตามรายละเอียดที่จะขึ้นได้ขึ้นไว้ให้นะครับคุณก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็โทรไปเบอร์โทรศัพท์ตามที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันนะด้วยรักและห่วงใยจากใจหมอฤทธิ์ผ่าดาว <laughs> ให้กับแฟนคลับนะของอาจารย์ทุกๆคนเลย นะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตั้งแต่ต้นต้นปีเป็นต้นไปเลย นะ โอเคอันนี้ เดี๋ยวจะมาถึงเสียงเซียมซีประจำวันกันก่อนเลยนะครับ วันนี้นะเสียงเขย่า เซียมซี จะเป็นกระดิ่งสวรรค์ <laughs> ได้ยินกระดิ่งนี้จะเป็นกระดิ่งแห่งโชคลาภและความสำเร็จนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้ได้ ไม่กล้าเขย่าเยอะ <laughs> มันดัง มันดัง <laughs> ใบที่สี่สิบเอ็ด นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้หมดไปนะ ถ้าคุณทำการใดๆเนี่ยขอให้ทำด้วยสติที่มั่นคงอยู่ในคุณธรรมเข้าไว้ดีสุดสิ่งที่คุณคาดหวังก็จะสมความปรารถนาแต่ถ้าไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไปนะครับ ดวงชะตาด้านความรักของท่านก็ถือว่าราบรื่นดีนะ ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับเออในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาในเรื่องของการสมัครงานท่านมีโอกาสได้งานทำนะครับในด้านของคะแนนสอบของท่านเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมให้ดี นะครับแล้วก็อย่าชะล่าใจนะหรือทรนงมากจนเกินไปอย่าประมาทนะครับเออแล้วผลสอบของท่านก็จะออกมาดีในที่สุดนะครับ ดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านที่เป็นอยู่นี้ก็อาจจะไม่ดีขึ้นนักแต่เพราะท่านมีพื้นฐานสุขภาพที่ดีอยู่แล้ว นะทำให้อาการเจ็บป่วยของท่านเนี่ยสามารถที่จะรักษาให้หายได้ถูกวิธีนะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ ปอดอักเสบเฉียบพลันนะครับ แล้วก็โรคทางสมองด้วยเช่นกันนะ เออ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ คุณไปดูคลิปปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เลยนะครับ นะ มี สอง อี พี นะ อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง ครบสมบูรณ์เลยนะครับ อี พี หนึ่ง จะพูดถึงดาวราหู ดาวพฤหัสบดี แล้วก็ดาวมฤตยูนะครับว่าช่วงวันไหนซึ่งดาวย้ายบ้าง จะบอกเป็นวันๆอย่างละเอียดเลยนะครับ แต่ถ้าของดาวเสาร์คุณจะต้องมาดูใน อี พี สอง อาจารย์ก็บอกอย่างละเอียดตลอดทั้งปีว่าดาวเสาร์ขยับเดินหน้าช่วงไหน มนตอนไหน พักวันไหน เออ คุณจะได้ไประมัดระวังได้ถูก แล้วคุณก็จดไปนะครับ แล้วก็ไปสังเกตอาการของคุณ <laughs> สังเกตดวงคุณอ่ะ เออ ว่าช่วงนั้นดีไม่ดียังไงนะ โอเคนะ อันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยมาช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วนะครับ เออ วันนี้ดึกมากนะ <laughs> โอ้ กว่าจะดูดวงเสร็จนะ เออ บางคนก็แหม ทำอะไรมาไม่รู้นะ เวรกรรม <laughs> โอ้ย ชีวิตมันถึงได้ช่างลำบากแล้วเหลือเกิน เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีนะ คุณทำบุญเยอะๆ ตามกำลังนะครับ อย่างน้อยๆ ถ้าไม่เสียสตังค์เนี่ย คุณถือหนังสือสวดมนต์ สวดมนต์เล่มนึงอ่ะ เออ คุณก็สวดไป ตามหนังสือสวดมนต์เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้นะครับ เสริมดวงชะตาได้นะ โอเค เพราะฉะนั้นมาพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเขียวนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วง สีฟ้า สีแดง สีชมพู สีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสี อ่า ดีสุดก็คือสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ สีฟ้าน้ำทะเล สีที่รองลงมาคือสีชมพู อัญมณีก็คือเพชรนะครับ ในดวงชะตา คนที่ทำเกี่ยวข้องกับของสวยของงามหรือน้ำหอมเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ ความสวยความงามวันนี้ดี คุณจัดให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคนที่ไม่ดีก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ย ในเรื่องของการเจรจาตกลงต่างๆ ในวันนี้ไม่ควรไม่ควรตัดสินใจนะครับ ควรอยู่อย่างนิ่งๆเข้าไว้ก่อนดีที่สุดนะ ค่อยอรอวันพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน วันนี้ก็เว้นไว้ก่อนดีที่สุดนะ คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์ อย่างที่บอกคุณจะมีโชคลาภดีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เงินเข้าประสบผลความสำเร็จก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายาม หรือใช้ทักษะเฉพาะทาง ความรู้ของคุณให้ดีที่สุดจะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร ถือว่าดวงชะตาคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ คนเกิดในวันเสาร์เนี่ย ถือว่าดวงชะตาคุณจะคิดมากวิตกกังวลกับปัญหานู่นนี่นั่นนะครับ บางครั้งคนรอบข้างก็นำปัญหามาให้คุณคิดด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดมากจนเกินไปนะครับ ปล่อยวางเข้าไว้ที่สุดใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าคุณระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาการได้ยินได้ฟังสุขภาพนะครับ กระเพาะอาหารลำไส้สมองตับ ต้องระวังนิดนึงนะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ถือว่าคุณจะรับการสนับสนุน คุณจะมีวาสนาที่ดีนะครับ มีตำแหน่งหน้าหน้าที่การงานที่ดีในระดับหนึ่งนะ โอเค อันนี้ครบแล้วนะครับ ถ้าตามวันเกิด คุณก็มาดูตามบนหน้าจอนะที่อาจารย์ได้ทำไว้นะครับ ในวันนี้ก็จะมีเฉพาะดาวพระจันทร์เท่านั้น ดาวจันทร์เนี่ยจะติดพิษครุฑ จันทร์จะติดพิษครุฑในตั้งแต่ช่วงเวลา สิบ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะ จันทร์ติดพิษครุฑเนี่ยนะบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ และติดไปถึงกี่โมงล่ะนู่นนะติดไปถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ทุ่มสิบห้าไปแล้ว ช่วงนี้คุณจะติดต่อสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ประสบผลความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับ โอเค มาอย่างรวดเร็วเลยดึกนะ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายไม่ชอบให้นอนดึก <laughs> แต่ที่นอนดึกเพราะว่าดูเป่าบุญจินแหม่ตอนนี้ตอนหมอดูเทวดาใช่ไหม เออ โถกำลังสนุกเลย <laughs> แหม่นอนนอนแบบเร็วเนี่ยไม่กี่วันนะ วันสองวันเองมั้ง นั่นพอจะมาดูเป่าบุญจินต่ออีกแล้วแหม่จริงๆแต่คนมันติดก็อย่างเงี้ยนะ โอเคนะ อันนี้มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษในเรื่องของการงานในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาจะมีลูกน้องบริวารช่วยเหลือ ในเรื่องของกิจการการงานได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระศุกร์ในวันนี้ดีมาก ประสบผลความสำเร็จ ความรักก็ดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะในดวงชะตาของคุณ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของลมพัดลมเพนะครับ ให้พยายามสวดมนต์เข้าไว้ดีที่สุดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวกัมมะกลุ่มรัก วันนี้การงานคุณก็มีโอกาสที่ดีนะครับ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีงานอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ ส่วนในเรื่องของการเงินดาวพุธก็อยู่ในภพที่ไม่ดีมีรายจ่าย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ในด้านของความรักของคุณเนี่ยดาวคู่ครองก็อยู่ในภพสู่อ่าดาวคู่ครองก็อยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนา เพราะฉะนั้นความรักของคุณเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้ วันนี้สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนดวงคุณเนี่ยในด้านของการงานวันนี้ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสาร นะครับ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ในเรื่องของการเงินของคุณก็ถือว่ามีรายจ่าย นะครับ คุณต้องขยันขันแข็งในการหาเงินให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ โชคลาภของคุณเนี่ยในวันนี้จะมีไหม มีเข้ามาก็เก็บไม่อยู่ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับ ดาวประจำตัวก็อยู่ในภพลาภะ นะคุณก็จะมีโชคลาภดาวการเงินก็อยู่ในภพอาริเก็บเงินไม่อยู่ วันนี้คุณมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของคดีความหรือทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ในด้านของความรักก็ถือว่า คนรักคู่ครองรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงคุณเนี่ยในด้านของการงานดาวพระศุกร์ก็อยู่ในภพอาริ เพราะฉะนั้นการงานคุณก็ต้องระมัดระวัง นะครับต้องอดทนให้มากในดวงชะตาของคุณ ในด้านของการเงินเนี่ยก็ถือว่าคุณมีรายจ่ายเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในวันนี้ จะมีปัญหากับเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่าต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ ในด้านของ อ่าความรักของคุณในวันนี้นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึง นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ราศีกันในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับการงานก็อย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆในวันนี้นะ ในด้านของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีในดวงชะตา สามารถที่จะเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับวันนี้ชาวราศีกันเนี่ยคุณจะคิดถึงปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องใจเย็นๆ ถ้าคุณคิดอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นปัญหาอุปสรรคให้คุณเลิกคิดได้เลย มันจะเกิดความเสียหายตามมาแน่นอนในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ราศีตุลเนี่ยดวงคุณวันนี้นะครับคุณก็ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณนิดนึง แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดด้วยนะครับ การเงินวันนี้ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือที่ดี ในดวงชะตานะ ส่วนในเรื่องของ การงานของคุณในวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนนะครับ ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกดวงคุณเนี่ยนะครับในด้านของการงานวันนี้มั่นคงดีในดวงชะตาแต่ก็จะมีเหตุต้องเสียเงินเสียทองต้องระวังไว้ด้วยนะในด้านของความรักของคุณเนี่ยนะครับคนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์การออกสังคมบ่อย ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีโชคลาภที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูเนี่ยให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับ อย่างน้อยๆมีบาดกระดาษบาดในดวงชะตา ในเรื่องของการตัดสินใจการลงทุนในวันนี้ไม่ค่อยดีนัก ความรักอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก ในด้านของการเงินก็ถือว่าได้เงินนะ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาอย่างรวดเร็ว ชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรดวงคุณในด้านของ การงานเนี่ยดาวศุกร์กุมรักวันนี้การงานดีประสบผลความสำเร็จ สมัครงานก็มีโอกาสได้งานนะครับ ส่วนในด้านของการเงินทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดไว้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมเนี่ยในเรื่องของการเงินนะครับ หรือโชคลาภก็แล้วแต่ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง นะในดวงชะตาคุณอาจจะมาช้าไปบ้าง ในด้านของการงานวันนี้ขอให้คุณทำให้เต็มที่ นะครับ ถ้าคุณจะเจรจาพูดคุยเรื่องงานทำได้ นะครับ เจรจาได้ในดวงชะตาคุณ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนดวงคุณวันนี้นะครับ เจ็บป่วยไม่สบาย ระวังสุขภาพเป็นสำคัญ นะในด้านของการเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่าการเงินดีนะครับ จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะส่วนในด้านของความรักไม่ค่อยดี มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน นะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ โอเคนี่ครบ สิบสอง ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ อืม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  ชึบ ใบที่หนึ่งนะครับ <coughs> พูดพูดแล้วเสียงหายนะ ใบที่สอง <laughs> เออ ฟับ ใบที่สาม ให้เวลาสิบวินะครับ เริ่มเช็คโงซาสีโงฉิกปล่อยเขาจับนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟับ ราชินีถือดาบนะครับ ดวงชะตาของคุณก็ถือว่าเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองนะครับ กล้าคิดกล้าทำ นะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการเงินก็อาจจะติดขัดอยู่บ้าง ส่วนในด้านของความรักก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ปั๊บ เด็กถือดาบนะในดวงชะตาของคุณก็อาจจะมีคนมาคอยแอบดูแอบส่องคุณ นู่นนี่นั่น นะครับ ในด้านของการงานก็อย่าใจร้อนมากจนเกินไปนะครับ การเงินก็ยังมีปัญหาอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักในช่วงนี้คุณก็อาจจะห่างกันสักระยะหนึ่ง นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ปั๊บ The Moon นะในดวงชะตาคุณ ก็ให้คุณเชื่อมั่นในเซนส์ลางสังหรณ์ นะครับ อย่าใจร้อนวู่วาม ระวังการถูกกลั่นแกล้งเรื่องการงานนะ การเงินอาจจะถูกโกงเงินได้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก ก็ให้ขอให้คุณมีสติ นะครับ บางคนก็อยากที่จะมีคู่มีแฟนนะ เป็นธรรมดานะครับ เออ เพราะฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์นะ ต้องใช้สติและเหตุผลเข้าไว้ดีที่สุดนะครับ โอเค อันนี้ครบ สิบสอง ราศีแล้ว นะ ถ้าท่านใดสนใจให้ดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ